สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีนัดกันเหมือนเดิมนะคะ กับการฝึกหัดอ่าน วันนี้ครูสองพาเด็กอ่านเล่มนี้เลยค่ะ ประโยคอ่านสนุก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกหัดอ่านพร้อมๆกับครูสองเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กได้หยิบแบบฝึกหัดอ่านนะคะ ประโยคอ่านสนุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะครูสองก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้าที่เก้าเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านหน้านี้กันนะคะ เด็กๆ เรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่านะคะคำนี้พอแอะแพะ พอแอะแพะ ตอเอะเตะ ตอเอะเตะ ตออตอ ตออตอ แพะ เตะ ตอ แพะ เตะ ตอ เรามาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆ รูปภาพนี้ค่ะ กอแอะแกะ กอแอะแกะ งอองอ งอองอ ขออาขา ขออาขา แกะงอขา แกะงอขา มาดูคำต่อไปนะคะ เด็กๆ คำนี้ค่ะ ชออะชะ นออีนี ชะ นี ชออะชะ นออีนี ชะ นี กอเอาเกา กอเอาเกา หออัวหัว หออัวหัว ชะนี เกาหัว ชะนี เกาหัว คำต่อไปนะคะเด็กๆ รูปภาพนี้ค่ะ คำนี้ สอเอือเสือ ดออำดำ เสือดำ ลอเอียเรีย ลอเอียเรีย ขออาขา ขออาขา เสือดำเรียขา เสือดำเรียขา ดูคำต่อไปนะคะเด็กๆ ออีอี กออากา ออีอี กออากา อีกา อีกา สออีสี ดออำดำ สีดำ สออีสี ดออำดำ สีดำ คำนี้ก็จะอ่านว่า อีกา สีดำค่ะ มออามา กออเกาะ มออามา กออเกาะ มาเกาะ มาเกาะ อีกา สีดำ มาเกาะ อีกา สีดำ มาเกาะ ขอเอาเขา คอโอโค เขาโค ขอเอาเขา คอโอโค เขาโค สออีสี ทอเอาเทา สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา คำนี้ก็จะอ่านว่า อีกา สีดำ มาเกาะ เขาโค สีเทา แพะ เตะตอ แกะ งอขา ชะนีเกาหัว เสือดำเลียขา อีกา สีดำ มาเกาะ เขาโค สีเทา วันนี้นะคะครูสองจะให้เด็กนะคะ ฝึกหัดอ่านหน้าที่เก้านะคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปและรูปถ่ายตอนเด็กฝึกหัดอ่านมาให้ครูสองดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ